Smart Agriculture for Better Life มารู้จักผู้บริหารคณะเกษตรศาสตร์กันค่ะ
รองศาสตราจารย์ ดร.วรรณพร ทะพิงแก รองคณบดีฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรนภา ผุสดี รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สวรักษ์ แย้มหมื่นอาจ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ พัฒนาคุณภาพนักศึกษาและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกศินี เกตุพยัคฆ์ รองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัชดาวรรณ ชีวังกูล ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนุพงษ์ วงศ์ชัย ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาโครงการและบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มนตรี ปัญญาทอง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพนักศึกษาและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ อาจารย์ ดร.ฟ้าไพรินทร์ ชัยวัน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พงศกร สุภกิจไพศาล ช่วยงานด้านวิเทศสัมพันธ์ สารสนเทศและกายภาพ หัวหน้าภาควิชา หัวหน้าศูนย์ ผู้อำนวยการศูนย์และเลขานุการ